ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะกิจกรรมส่งท้ายปีของฟรีมีในโลกกับ OverTopup นะฮะเพียงแค่คุณมียอดเติมขั้นต่ำเนี่ย200 บาทก็สามารถร่วมกิจกรรมได้แล้วนะครับผมรางวัลใหญ่ก็คือ PS5 Spider-Man 2 Edition นะครับผมแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาทนะครับผมลิงก์กิจกรรมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้เข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับผมตัวล่าสุดคือเวอร์ชันนี้นะฮะตัวก่อนคือตัวนี้ 95 นะครับผม ก็สไตล์เดียวกันนะฮะสไตล์เดียวกันเดี๋ยวนะ ขอเช็คสไตล์เดี๋ยวนะ ซาร่าส่วนใหญ่มันเป็นสไตล์อะไรวะ เอาจริงก็เคยเทียบไปแล้วนะแต่ลืมแล้ว Roaming Flank นะครับผม Roaming Flank Roaming Flank อันนี้ก็ Roaming Flank อันนี้ก็ Roaming Flank Roaming Flank น่าจะหมดแหละ ผมว่านะ Roaming Flank น่าจะหมดแล้วตัวเก่าใน97 ทุกเวอร์ชันเลยว่ะ นะตัวเก่าใน97 ทุกเวอร์ชันเลยว่ะตัวใหม่อยู่แค่95นะ โอ้โห อันนี้ปีก อันนี้ปีกฟีเจอร์เขียวส่วนใหญ่จะเป็นปีกวะ นะครับผม ใช่ อันนี้ goal poacher กองหน้านะครับผม โอเค เรามาเทียบสไตล์ปีกกันก่อนดีกว่าวะ นะปีกเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะอ้าวตัวเดียวกันนี่หว่า ตัวนี้เอ้ยตัวนี้ก่อนกันแล้วกันตัวปี23ตัวเก่ากว่านิดหน่อยนะครับผม95เหมือนกันนะเฮ้ย เกมรุก ball control และบอลกับตัวจ่ายบอลจบสกอร์เนี่ยตัวเก่าดูดีกว่าก็ค่อนข้างเยอะจบสกอร์บวก4เลยอะนะแต่ตัวล่าสุดเนี่ยได้เลี้ยงบอล ได้ความเร็วที่ดีมากๆเลยนะโอ้โหเด่นๆและเลี้ยงบอลกับความเร็วดีมาก นะฮะสองเวอร์ชันนี้ ก็อยู่ที่คนจะเลือกใช้นะว่าจะไปทางไหนนะจะไปทางจบสกอร์ก็ได้ นะฮะ จะไปทางความเร็วก็ได้อยู่ที่คนจะเลือกใช้ว่ะเอาจริงนะสูสี นะฮะก็เคยเทียบแล้วแหละว่าซาร่ามันเป็น นักเตะที่ คือเล่นได้ทุกเวอร์ชันนะบางทีเพราะว่า stat มันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะแค่มันได้อย่างเสียอย่างโอ้โหแต่ถูกส่งเวอร์ชันนี้ โอ้โห เกมรุกเนี่ยตัวนี้ตัวเก่าดีกว่าแต่ครองบอลทั้งหมดเรียกบอลเนี่ยตัวล่าสุดดีกว่าจ่ายบอลตัวล่าสุดจบสกอร์บวก8โอ้โห นะตัวนี้ไม่หาช่องดียิงคมอ่ะ นะโคตรคมอ่ะไม่ใช่คมนะโคตรคมแล้วก็ได้ speed ต้นด้วยได้พลังการยิงด้วยนะครับผมนะ balance stamina ก็ได้ โอ้โหเลือกยากเลยว่ะทีนี้ นะเลือกยากนะจริง มันเป็นนักเตะที่เลือกยากมาก overall 95 เหมือนกัน นะครับผม ได้ความหลากหลายที่ต่างกัน อีกตัวนึงได้หาช่องยิงคมอีกคนนึงได้ความเร็วได้เลี้ยงบอล นะอยู่ที่คนจะเลือกใช้จริงๆนะ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะเร็ว น่าจะเร็วที่สุด speed นะ speed น่าจะดีที่สุดแหละเวอร์ชันนี้ผมว่านะครับผม ถ้าเป็นสไตล์ปีกนะ speed น่าจะดีที่สุด นะโอเค ส่วนตัวที่ดีที่สุดของซาร่าเนี่ยน่าจะเป็นพวก 97 นี่แหละนะ 97 แต่มันก็สูสีกันมากนะ มันก็เลือกยากนะว่าเวอร์ชันไหนดีกว่า ก็อยู่ที่คนจะเลือกใช้ มันก็น่าเล่นทุกเวอร์ชันนั่นแหละซาร่านะแต่คนก็ไม่ค่อยใช้กันนะ <laughs> จริงๆผมไม่ค่อยมีคนใช้ซาร่าสักเท่าไหร่นะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน นะฮะโอเค หรือเพราะว่าเมสซี่หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าตำแหน่งเนี้ย เมสซี่ครองมายาวนานเหมือนกันนะ <laughs> จริงตำแหน่งเนี้ยเมสซี่ครองมายาวนานแล้วยิ่งเป็นตัวเมสซี่ที่แบบอะไรนะช่วงนั้นที่ บูทสีม่วงอ่ะนะครับผมเพกเมสซี่อ่ะโอ้โห105 100 104เนี่ย ซาร่าดับเลยนะซาร่าดับซึ่งเป็นตำแหน่งมันเป็นตำแหน่งของเมสซี่ไง นะครับผมโอเค โอเคแต่ทุกเวอร์ชันน่าเล่นหมดเลยซาร่าแต่ตัวล่าสุดรู้สึกว่าจะเร็วที่สุดแล้วผมว่านะ น่าจะเร็วที่สุด เนี่ยเร็วกว่า นะครับผม เนี่ยเร็วกว่านะเร็วกว่าบวกหนึ่งก็ถือว่าเร็วนะ <laughs> โอ้แต่นี่97นะโอ้แต่97ห่างกันเยอะนะเอาง่ายคือตัว97ดูดีกว่าแหละแต่ตัวนี้จะได้ความเร็วกับเลี้ยงบอลที่ดี ดีกว่าทุกเวอร์ชันผมว่านะ หรือเปล่า น่าจะ เนี่ย speed ก็ดีกว่า นะน่าจะทุกเวอร์ชัน เลี้ยงบอลความเร็ว เนี่ยไวกว่านะ นะ ก็มีทีเด็ดของมันอะนะถึงมันจะไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดแต่มันก็มีทีเด็ด ของมันที่ ตัวอื่นไม่มีอะนะนั่นก็คือพวก เลี้ยงบอลที่ดีกว่าความเร็วที่จี๊ดกว่า นะครับผมตัวเพก เหรอ อุ้ยดีกว่า เฮ้ยเชื่อไวว่ะ ดาร์บี้ดี เชี่ย Showtime มา Showtime มา โอ้ Showtime เร็วกว่าแพ้แค่ Showtime จริงๆนะความเร็วกับเลี้ยงบอลเนี่ยแพ้แค่ Showtime -1เชื่อแต่ความเร็วมันดีจัดเลยอะตัวนี้น่าจะเป็นตัว Showtime ใหม่ปะ นะครับผม แพ้แค่ Showtime นะครับผมโอ้โห ตัวล่าสุดก็มีทีเด็ดก็คือ เลี้ยงบอลกับความเร็วเนี่ยค่อนข้างที่จะดีที่สุดนะยกเว้น Showtime โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับผมก็ยังไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดหรอกนะโดยรวมนะ โดยรวมแล้วก็ยังไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดแต่มีเลี้ยงบอลกับความเร็วที่ ดีกว่าฟีเจอร์ตัวอื่นนะครับผมถือว่าเป็นทีเด็ดได้เหมือนกันนะสำหรับเวอร์ชันนี้โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's